มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาจิโรกาติติสัมปติสันติริวิวราชาจา สันติตาสัตตะสันติตาเอเตสุขมังลุตังสีมังสัตตะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาต พระพุทธธรรมพระสงฆ์และเจ้าอาวาส บัดนี้อาตมาภาพจะได้มาแสดงธรรม เรื่องไหว้พระสวดมนต์ให้ถูกวิธี พักจิตสำรวจตัวเองทบทวนคำสอนและเพิ่มพลังจิต การสวดมนต์เป็นการฝึกสติและสมาธิอย่างหนึ่ง เป็น บทของวิปัสสนา ไม่สวดเป็นความเสียหายของมนต์ ไม่ขยันตั้งตนเป็นความเสียหายของฆราวาส ไม่หมั่นดูแลความสะอาดเป็นความเสียหายของความงาม เผลอเลอรูปร่างเป็นความเสียหายของคนเฝ้าระวัง ควรเข้าใจให้ถูกต้องว่าการไหว้พระสวดมนต์ไม่ใช่การสวดอ้อนวอนให้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ หรือช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาความทุกข์เดือดร้อนต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยความสำเร็จหรือความพ้นทุกข์สิ้นปัญหา ต้องเกิดจากการกระทำของเราเองไม่ใช่รอผลดลบันดาล หรือพึ่งพาเหตุภายนอก เหตุภายนอกนั้นแม้จะ มีจริงศักดิ์สิทธิ์จริงแต่พระพุทธศาสนาก็ไม่ได้สอนให้พึ่งพิง เพราะผู้พึ่งพิงย่อมไม่เป็นอิสระในตัวเอง แล้วการที่เราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ หรือเป็นที่พึ่งพาเล่าจะว่าอย่างไร ก็ไม่ต้องว่าอย่างไรเพราะไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ประการใดเลย เราถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในฐานะที่เป็นแรงกระตุ้นหรือแรงบันดาลใจให้เรามีอุตสาหะในการพัฒนาหรือฝึกตนเองเพื่อให้มีคุณสมบัติเช่นเดียวกัน กับพระรัตนตรัย โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ มีพระธรรมเป็นหลักปฏิบัติและพระสงฆ์เป็นตัวอย่างแห่งบุคคลที่ฝึกตนเองจนประสบความสำเร็จแล้ว เราถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในความมุ่งหมายเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อมุ่งหมายอะไร จะให้พระรัตนตรัยมาช่วยดลบันดาลความสำเร็จให้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากอ้อนวอนสรรเสริญแล้วก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลตามที่มักจะพูดกันเพลินปากในที่ทำนองนั้น สองไม่ใช่ว่าเพียงให้ไหว้พระสวดมนต์เท่านั้นก็จะเกิดสิริมงคลความดีงามขึ้นมาเอง โดยผู้สวดมนต์ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากนั่งรอนอนรอให้สิริมงคลเกิดขึ้น และโดยไม่รู้ว่าสิริมงคลที่หวังนั้นมาจากไหนและใครเป็นผู้กระทำให้เกิดขึ้นโดยเหตุอันนั้น สามการไหว้พระสวดมนต์ที่ถูกต้องในพระพุทธศาสนา นี้ไม่ใช่วิธีสร้างความเพลิดเพลินความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ตัวผู้สวด เพื่อจะได้ กระดิ่งกระยองใจเรามีอะไรหรือสามารถทำอะไรที่พิเศษหรือวิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป อะไรที่ว่านั้นแม้จะมีอยู่จริง หรือทำได้จริงแต่ถ้า ต้องมีทุกข์อยู่แล้วก็จะนับว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์พิเศษที่แท้จริงไม่ได้เลย ถ้าเช่นนั้นสวดมนต์เพื่ออะไร หนึ่งเป็นการหยุดพักจิตใจ ไว้ กับความสะอาดสงบสว่างโดยมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยว หรือจะมีสิ่ง อื่นร่วมอยู่ด้วยสิ่งนั้นก็ต้องไม่เหนือกว่าพระรัตนตรัย สองเป็นการสำรวจผลการชีวิตอยู่รอดมาได้ในรอบวันหนึ่งว่า เป็นประการใดบ้างหรือการสรุปกำไรขาดทุนในแต่ละวัน เพื่อเตรียมฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เข้มข้นขึ้นในวันต่อไป สามเป็นการทบทวนหลักธรรมคำสั่งสอนหรือหลักคิดที่ควรพินิจคิดคำนึงหรือปฏิบัติตามอยู่เป็นนิจ สี่เป็นการเพิ่มพูนความเข้มข้นของจิตที่จะยึดมั่นอยู่ในความดีงามและพัฒนา ความดีงามนั้นให้ก้าวหน้าต่อไปจนถึงความพ้นทุกข์ในที่สุด ไหว้พระสวดมนต์เป็นบุญประเภทไหน ในบุญสามประเภทคือทานศีลภาวนาการไหว้พระสวดมนต์เป็นบุญ ประเภทภาวนาภาวนาไม่ใช่หมายถึงการท่องมนต์ซ้ำๆซ้ำๆไปมาอย่างที่มักจะเข้าใจกัน ภาวนาหมายถึงการฝึกความคิดจิตใจให้เกิดความที่ต้องการซึ่งมีสองแบบคือ แบบที่หนึ่งฝึกจิตให้จดจ่อแน่วแน่ดิ่งนิ่งอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง สองฝึกจิตให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสภาวะความเป็นจริงของชีวิต จนความ ยึดมั่นถือมั่นเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ต้องทำหน้าที่ ที่พึ่ง ทำไปโดยตามปกติแม้มีทุกข์มีปัญหามากระทบก็ไม่กระเทือนเพราะเรารู้เท่านั้น การไหว้พระสวดมนต์ ก็เป็นที่กระทำในทุกวันนี้ เอวังรัปการชนีนา